มานี่เฮ้ยพ่อคุยกับกู
คุณพี่ฟังก่อนคุณพี่คะ
ไม่เอานะพ่อ
มาคุยกับกู
ลูกไม่
นี่
อะไร
เมานี่คะ
มึงเมากิน
นะพ่อ อะไร
กินเหล้าเมาไม่พอ
ไม่เมาค่ะ
วันนี้จะต่อยหน้าพี่มึงไม่เมายังไง
โถคุณสิงแก้วน่ะเลิกกินเหล้ามาตั้งหลายวันแล้ว
มันเมาขนาดนี้มันจะห้ามไหมเหรอฮะมานี่มาคุยกับกู
จริงๆค่ะคุณพี่ไม่เมา
เฮ้ย
มานี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องไปเข้าข้างมัน
เอาไอ้แก้ว
ไอ้แก้วมึงมันใช้ได้
เฮ้ยพ่อ
นี่
อย่าไม่เอานะพ่อ
แม่
พ่อไม่เอานะพ่อ
แม่มานี่ดิ
การ
แม่
ไม่เอานะพ่อ
พ่ออย่าพ่อ
ไม่เอานะ
นี่หนึ่งทำให้
แม่
ไม่เอานะพ่อ
มึงลุกขึ้นมาคุยกับกู
พ่อ
พ่ออย่า
แม่
พ่อไอ้แก้วนั่นเป็นไง เจ็บไหม
แม่มานี่
เป็นไงบ้างลูกเจ็บไหมลูก
มาบังไว้ดิแม่
ไปทำทำไมพ่อ
พ่อถีบซะแรงเลยเจ็บเลยเนี่ย
เจ็บก็หยุดสิ
ทำมาได้ไงเนี่ย
ใครโดนถีบ
ใจเย็นๆนะลูกนะ
ไอ้แก้วโดน
แล้วทำไมกูจุก
มึงเมาไง
มึงบ้าไง
มึงเมาไง
กูเมาเหรอ
เออ แม่มองพ่อเลยแม่เมาทำไมแม่ถามฉันน่ะ
คุณพี่
แล้วลูกเมียเหรอ
เย็นก่อนพ่อ อ๋อเดี๋ยวไม่หยุดพูดดิ
เถียงเขา
มึงหยุดพูด
ปาก
สิลูก
ไปทำไม
ทำไมมึงสั่งหัวหน้าไง
ทำไมคุณพี่ถึงได้ลงโทษลูกแบบนี้
พ่อไม่ยุ่งเกี่ยวนะพ่อหนูไม่เกี่ยวครับพ่อ
เมื่อกี้ พี่ก็ไม่ได้ถีบนะ
เอาไม่เป็นไรพ่อเป็นลูกเรา
แม่ แม่ช่วย
แม่
ละเรื่อง
ด้วย
จัดการให้เดี๋ยวแม่พูดให้นะลูกนะ
แม่พูดเลย
เออได้
คนอย่างมึงสั่งสอนไม่ได้นะ กูบอกแล้วใช่ไหม ภายในบ้านกูเนี่ย ต้องมันมีคนกินเหล้าเมายา คบเพื่อนแต่ละคนเนี่ย กูก็เคยบอกมึงไปแล้ว มึงมันอวดดีไม่ฟังกู
กูไม่ดูดีตรงไหนที่กูแต่งตัวนักเรียน
มึงนี่ปากดีนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณพี่
พ่อกันเอง
ค่อยๆพูดค่อยๆจากับลูก
มาแย่
อย่าเอาแต่ลงโทษลูก ลูกมันจะน้อยใจเชื่อดิฉัน
ไม่มีเหล้าเหรอ
นี่ถามจริงๆคืนนึงเนี่ยเขาเหลือตังค์กลับบ้านให้เมียเขาไหมนะ แจกทั้งคืน
กูว่าเดี๋ยวมาอีกอ่ะ
ฉันไม่มีธุระจะต้องคุยกับมันหรอก
ฟังหน่อยนะเดี๋ยวเละ
ขอบคุณครับ
แต่สิงห์ทอง
พ่อปล่อยไปเถอะนะ
พ่อปล่อยมันก็ได้พ่อน่ะไม่อยากจะคุยกับมันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้นะพ่อน่ะมีเรื่องจะบอกเอง เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตอนนี้พ่อน่ะจะพาเองเข้าไปในวังหลวง ให้ไปเป็นทหารเหมือนกับพ่อ
อุ้ย
เองอยากจะเป็นทหารไม่ใช่หรือไง
พ่อ พ่อพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
พ่อไปด้วยไปด้วย
อยากเป็นทหาร
ไม่อยากเป็นทหาร
อยากไปพ่อ
ได้ยินหรือเปล่าลูก
ทหารนะ
เตรียมเตรียมตัวเลยเสื้อผ้ามีหรือเปล่าแล้วเก็บตังค์เข้าไปในวัง
ได้เลย ไม่พ่อ
พ่อ
ไปด้วย
หลวงเลย
เอาไอ้แก้วไปด้วยคนนะพ่อนะ
อยากเป็นทหารในเมืองใช่ไหมลูก
ไปไปแม่ไปไป
เดี๋ยวแม่ขอ
ไปเป็นทหารแม่บอกพ่อให้หน่อย
นะ คุณพี่คะคุณพี่ เมื่อสักครู่นี้ดิฉันได้ยินว่า
ไปด้วยแม่
คุณพี่น่ะ จะพาพ่อสิงห์ทองเข้าไปเป็นทหารในเมืองใช่ไหมคะ เหมาะเลยค่ะ ได้โอกาสคุณพี่นะพาพ่อสิงห์แก้วไปด้วย ไปเป็นทหารในเมื ถ้าลูกของเราทั้งสองคนได้เป็นทหารคุณพี่จะได้มีหน้ามีตานะคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเธอไม่ต้องพูดอะไรฟังฉันให้ดีนะ
ว่าไปด้วยนะ
การที่จะเป็นทหารนะมันต้องอยู่ในกฎมันอยู่ในระเบียบวินัย แต่ไอ้สิงห์ทองไอ้สิงแก้วเนี่ยเป็นลูกฉันแท้
เบอร์แล้วพ่อ
ฉันห้ามให้มันกินเหล้ามันยังไม่เคยฟังฉันเลย
พ่อ
มันกินเหล้า
เพราะความอวดดีของมึงไง
ไปด้วย
มันกินเหล้ามันผิดนักหนาเลยเนี่ย
ผิดดิวะ
ที่แกกลับบ้านตีสี่ตีห้าข้าเคยพูดไหม
พ่อไปไหน
ตลกกูมากเลย
มึงรู้ดีจังเลย มึงรู้แล้วพ่อไปไหนมาทีตีห้า
กูไม่รู้แหละ
มึงเนี่ย ไอ้ชั่ว
คนอย่างมึงเป็นทหารไม่ได้หรอกไอ้สิงแก้ว
ทำไมพ่อไปด้วย
กูเป็นพ่อมึงแท้ๆสั่งสอนมึงยังไม่เคยฟังคำกู จำเอาไว้นะ มึงมันอวดดี ถ้าอยากจะเป็นทหารมึงฟังคำกูให้ดี นอน ออกไปรับสมัครทหารด้วยตัวของมึงเอง
พ่อ
ไม่ต้องมาอาศัยกูและจำไว้ด้วยนะ มึงจะกลับมาบ้านของกูได้ ก็ต่อเมื่อมึงเลิกเมาเท่านั้น แล้วมึงจะกลับมาได้
พ่อ
ต้องมีดาวมียศประดับบ่ามา แต่ถ้าหากว่ามึง ไม่มียศไม่มีดาวประดับบ่ามา
พ่อ
มึงไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้ามึงอีกตลอดชีวิตไป
พ่อ
โอ้ดี
พ่อไปด้วย
พ่อ พ่อครับ
ผาเมืองตัดสิน
ทำไม
ทำแบบนี้พ่อ
ใจพาลูกชายคนโตเข้าไปภายในเมืองครับ
พ่อเดี๋ยว พ่อมือมานี่ก่อน
น่าสงสารเจ้าแก้วครับ
พ่อกลับมาก่อน
พี่น้อง
นี่
พี่บอก
เป็นลูกที่พ่อเกลียด
ไปด้วยนะพี่
นี่ครับ
เดี๋ยว
บอกพ่อหน่อยพี่สิงห์ทอง
เดี๋ยวมานี่เขาไปไหนไอ้แก้วพ่อกลับมาก่อน
พ่อกลับมานี่ พี่สิงห์ทองพ่อกลับมานี่ก่อน
สิงแก้วฟังแม่นะลูก
พ่อมากลับมานี่ก่อน
พ่อสิงแก้ว
พ่อ
ใจเย็นๆลูก
พี่สิงห์ทองกลับมานี่ พ่อ
สิงแก้วฟังแม่
แม่
ไม่ต้องเสียใจนะลูกนะ
แม่เห็นไหม แม่เห็นไหม ว่าพ่อรักพี่สิงห์ทองพ่อไม่รักฉันเลยแม่ พี่อยากเป็นทหารพ่อก็ไม่ให้ฉันไป ทำไมอ่ะแม่ สิงแก้วไม่ใช่ลูกพ่อเขาหรือไงอ่ะทำไมพ่อ พ่อไม่เอาขาสิงแก้วบ้างเลยอ่ะแม่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกนะ
พ่อไม่รักสิงแก้วเลยอ่ะแม่
ไม่ต้องเสียใจลูกไม่ต้องน้อยใจ
แม่เห็นไหม
ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก ที่เขาจะไม่รักลูก แล้วก็เกลียดลูกของตัวเองไปจนวันตาย เชื่อแม่นะลูกนะ ที่พ่อเขาพูดไปเนี่ยเพราะความโมโห ว่าลูกสิงแก้วนะไม่ได้ดังใจเขา แล้วมันก็จริงแล้วเชื่อลูก เพราะว่าลูกน่ะกินเหล้าเมายา
พ่อ
พ่อเขาไม่ต้องการเนี่ยสิงแก้วนะกินเหล้า ฟังแม่ดีนะลูกนะ คนเราน่ะเปลี่ยนแปลงกันได้ วันนี้ยังทำไม่ดี แต่พรุ่งนี้เราสามารถที่จะทำดีได้นี่ลูก สิงแก้ว
แม่
ลูกรักแม่หรือเปล่า ฮะ
รักครับแม่ สิงแก้วรักแม่นะ
ถ้าสิงแก้วรักแม่ สัญญาสัญญากับแม่ได้หรือเปล่า
ครับแม่
แม่ขอให้ลูกกินเหล้าเมายา เลิกกินเหล้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย ตั้งใจหาการหางานทำสักวันหนึ่ง ลูกต้องลบความสบประมาทของพ่อและทุกๆคนได้ ในปากของลูกจะต้องมีดาวเหมือนกับคนอื่นๆเขาให้แม่เห็นได้
ครับแม่
แค่นี้ทำได้หรือเปล่าลูก
สิงแก้วรักแม่นะสิงแก้วรักแม่
แม่ก็รักลูกนะ
แม่ไม่ต้องห่วง นับตั้งแต่วันนี้ไป ถ้าสิงแก้วออกจากบ้าน สิงแก้วจะเลิกกินเหล้าเมายา สิงแก้วจะเลิกทุกอย่างเลยแม่
จริงๆเลยลูก
และที่สำคัญนะแม่ สิงแก้วอ่ะ จะหาดาวประดับบ่า มาให้แม่นวลจันทร์ให้พ่อผาเมืองดูให้ได้ครับแม่
ต้องอย่างนี้สิลูก
สิงแก้วสัญญาครับแม่
พ่อคุณของแม่ ลูกต้องทำได้นะ
รักแม่
คือความหวังของแม่แม่เชื่อว่าลูกทำได้
แม่ไม่ต้องห่วงสิงแก้วนะแม่
เจ้าแก้วให้สัญญา กับผู้เป็นแม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ลูกแม่เอ๋ย สิง แก้ว ลูกรู้แล้ว ช่วงดี ควรคิดเสียงใหม่ หลายๆที ฟังแม่ นี้จะกล่าว ถ้าลูกเลิกเล่า ไม่ได้ แม่อยากจะตาย ไม่ตื่น ชีวิตแม่คงคงคืนขอตายไม่ฟื้น เป็นข่าว ถ้าทำสำเร็จ เสร็จบรรลุ แม่ คงอายุ ยืนยาว สิงแก้ว
ครับแม่
ลูกต้องเป็นคนใหม่ให้แม่ได้เห็น
ครับแม่สิงแก้วจะทำไม่ได้ครับแม่ ลูกแม่ต้องช้ำเพราะคำพ่อ ลูกจะขอ สัญญา จะเลิกเหล้า เมายา เพราะพ่อว่า พ่อ กล่าว น้ำตาแม่ ต้องไหล เพราะอะไร ห่วงลูก ทุกคำที่พ่อ ดูถูก ทำให้ลูก ปวดร้าว ลูกเคยเดิน ทางรก มันเวียนวกเหลือเกิน เมื่อแผ่นฟ้า เชิญ ลูกจะเดิน สู่ดาว ทุกคำพูดที่พ่อด่า จะเรียงบนบ่า เป็นดาว
ต้องจากกันแล้วนะลูก
แม่
ขอเป็นเซตน้อยเถอะ
แม่ดูแลตัวเองด้วยนะแม่
เจ้าแก้วให้สัญญากับผู้เป็นแม่
แม่สัญญานะลูกนะ
แก้วรักไม่ได้นะแม่
วันใดถ้าลูกมีดาวประดับบ่าครับก็
สิงแก้วรักแม่นะ
จะกลับมาหาแม่
รักแม่นะ
แม่ก็รักลูกเท่าชีวิต
นี่ครับ
แม่ไปก่อนนะแม่
มีลูกดีแต่คบคนข้างบ้านไม่ดีก็พาไม่ดีกันหมดนี่ครับ
แม่ ไปนะ แม่ตัว
ชมการแสดงกันต่อครับตอนนี้เราใช้ศิลปินในทีมงานของเราส่วนหนึ่งลงไปบอกบุญกับพี่น้องนะครับแล้วแต่ท่านจะทำบุญ